อย่าเพิ่งตัดสินใจขายที่ประจำถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปขายของกับเรานะคะ ก็ เป็นอะไรที่แบบ ตื่นเต้นมาก วันนี้จะมีใครมากินกับเราไหมนะ นี่นะคะ เราก็จะขนของประมาณนี้ วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะว่าเราขนไปไว้ที่ร้านแล้วบางส่วนนะคะ ไปกันค่ะ หวังว่าจะไม่ลืมอะไรนะคะ ปิดประตูยังวะ โอ้ยเพื่อนๆ ช่วยเป็นกำลังใจให้ยาสมินด้วยนะคะ เชื่อป่ะ ขายอย่างเงี้ยมาตั้งหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ทุกครั้งที่ออกไปขายอ่ะ มันก็ยังตื่นเต้นอยู่ โดยเฉพาะ คืออันเนี้ยมันเป็นแบบ ที่ขายใหม่ของเราใช่ไหมคะ แล้ว มันเป็นการขายแบบไม่ได้นัดหมายอ่ะ เข้าใจปะ การขายแบบไม่ได้นัดหมายคือ การขายแบบ สำหรับลูกค้าขาจร ใครจะมาหรือไม่มา หรือจะขายได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันแล้วแต่อากาศแล้วก็แล้วแต่ดวงอะไรเงี้ย กับการขายที่แบบ ขายตามอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นงานที่แบบ เขาสั่งมาแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะขายได้เท่าไหร่ แล้วขายได้แน่ๆอย่างนั้นใช่ป่ะ แต่อย่างเงี้ยมันแบบ มันแล้วแต่ดวงนะ โอเค เดี๋ยวขอขับรถก่อนนะคะ นะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปเปิดร้านกันค่ะ โอ้ย stress ต้องรีบนะคะ รีบเปิดให้ตรงเวลานะคะ นี่ค่ะ ครัวของเรานะคะ เมื่อกี้ขายไปหลายกล่องแล้วนะคะ ลืมถ่าย <laughs> วันนี้ทำข้าวผัดนะคะ อันนี้ไข่ค่ะ แล้วก็ใส่ผักนิดหน่อย อันนี้น้ำซอสนะคะ แล้วก็อันนี้พวกเครื่องเคียง แล้วก็อันนี้ทำเกี๊ยวซ่านะคะ เกี๊ยวซ่า นี่นะคะ ร้านยัสมินนะคะ มีโต๊ะให้นั่ง1โต๊ะนะคะ นี่นะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ เป็นร้านริมถนนนะคะ อยู่ตรงปั๊มน้ำมันค่ะ นี่นะคะ ถนนค่ะ ถนน วันนี้สงบค่ะ พักรบ พักรบ <laughs> ก็การขายแบบนี้นะคะ มันมีลุ้นตลอดเวลา มันเป็นแบบ มันเป็นเสน่ห์ของแม่ค้าเนอะ ชีวิตมัน ไม่น่าเบื่อ มีรสชาติ โอเค ตอนนี้มีเวลานะคะ จะเล่าให้ฟัง ก็คือปกติ Jasmin จะขายตามงานใช่ไหมคะ แต่ปีเนี้ยเรา เพิ่งมามี ที่ตั้งขายประจำ เปิดประจำ ใหม่ ที่ซึ่งอยู่ริมถนน ซึ่ง สามารถ ลูกค้าสามารถไปมาหาสู่เจอ Jasmin ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าบางทีเราโพสต์อาหารไปรูปสวยๆอะไรเงี้ย บางทีคนเขาอยากกินแล้วเขาหาเราไม่เจอหรือไม่ก็ เขาไม่อยากขึ้นเขาขึ้นไปกินข้างบนบนเขาค่ะ แล้วก็ปกติ Jasmin จะออกแค่แบบตามงานใช่ไหมคะ แล้วมันก็เฉพาะคนที่ไปงานนะคะ ที่ได้กินก็คนที่ไม่ได้ไปงานก็อด <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็การเปิดริมถนนตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบท้าทายมากอะ เพราะว่า คุณไม่รู้ว่าทำอาหารมาวันเนี้ยจะขายได้ไหม แล้วก็ใครจะมาซื้อจะมีคนลุม หรือว่าไม่มีคนลุม หรือว่าไม่ได้เลย หรืออะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบลุ้นตลอดเวลา คือ แต่ก็เราก็ต้องแบบตั้งหลักเตรียมตัวนะ ต้องพูดคำว่า <laughs> Jasmin ชอบพูดคำว่า Achtung Jasmin Achtung คือแบบคำเนี้ยเป็นคำที่แบบติดปากเราให้แบบระวังไว้นะ ระวังไว้นะ เพราะว่าเวลาคนจะลุมอ่ะ เขาไม่บอกล่วงหน้านะว่าเขาจะมาอะไรเงี้ย อยู่ๆเขาก็มากันเป็นกลุ่มหรืออะไรเงี้ย ซึ่งแบบสถานการณ์อะไรตรงนั้นน่ะ เราก็ต้องพร้อมรับมืออะค่ะ ก็ Jasmin จะเตรียมมา ตามเวลาเปิดปิดนะคะ ของเรา เรา set up วันเวลาเปิดปิดเองด้วย วันเวลาเปิดปิดนะคะ ก็คือ Jasmin เปิด2รอบ คือรอบเที่ยงกับรอบเย็น รอบบ่าย พักผ่อนนอน แต่ตั้งแต่ทำมายังไม่ได้นอนเลย คือเวลาตอนพักอ่ะ เราก็จะต้องแบบล้างกระทะเตรียมอะไรเงี้ย ซึ่งแบบบางทีเรารีบๆทำแล้วรีบไปงีบ นิดนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาเปิดใหม่เงี้ย แต่ปรากฏว่าจนบัดนี้คือแบบ ชีวิตอะไรมันยังไม่ลงตัว เดี๋ยวถ้าลงตัวก็อาจจะได้นอนอะไรเงี้ย ก็เราก็อยาก ถ้านอน เต็มอิ่ม มันหัวสมองมันสดชื่น หน้าตาสดชื่นแจ่มใส อารมณ์ดี แม่ค้าอารมณ์ดีก็ทำอาหารยิ่งอร่อย กว่าปกติ <laughs> ใช่ไหมคะ แล้วก็ การพักผ่อนค่ะสำคัญมาก อุ้ยเดี๋ยวหล่น คือที่ Jasmin เปิดปิดเวลาเนี้ย คือเราไม่อยากแบบอยู่ทั้งวัน ซึ่งแบบมันตอนคนที่เนี่ยเขากินอะไรเป็นเวลากันนะ ตอนระหว่างวันนั้นจะไม่มีใครโผล่มา เขาจะกินกัน ช่วงออกหากินก็ตอนเที่ยง แล้วคือถ้าไม่มีงานน่ะ สถานการณ์จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำไม Jasmin ไม่ไปขายตามตลาด จริงๆแล้วตลาดก็มีนะที่เนี่ย แต่เขาเปิดวันอังคารน่ะ มันไม่ตรงกับเวลาที่เรา มันเวลาไม่เหมาะสมกับเรา <laughs> คือ วันอังคารวันจันทร์กับวันอังคารนะเป็นวันที่วัน production day ของ Jasmin วันพุธพฤหัสศุกร์ค่อยออกขายอะไรเงี้ยค่ะเราจะเซตวันไว้อะซึ่งแบบถ้าเปลี่ยนวันมันก็แบบ มันไม่เข้ากับเรา ถ้าให้เราไปขายวันอังคารขายที่ตลาดแล้วตรงนั้นอ่ะเขา มันเป็นแค่แบบ เขาให้ไปวางโต๊ะ แล้ว Jasmin มีทั้งคัน Jasmin ก็อยากเอาไปทั้งคันเงี้ย ก็เลย ถ้าเราเปิดเองอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถทำตามใจฉันได้ไงจะเปิดยังไงเปิดเมื่อไหร่ เลือกเองทำเองแต่อะไรอะไรที่เราต้องทำเองทุกอย่างนะบางทีมันก็ เป็นอะไรที่ stress นะคะ anstrengend แล้วก็แบบการที่เป็น selbstständig คือ อาชีพส่วนตัว มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะคุณขา <laughs> คือคุณจะต้องทำทุกหน้าที่ภายในหนึ่งตัวคนเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบบางที มันมีงานแค่หั่นผักใช่ปะแต่แบบ กว่าเราจะได้ไปหั่นผักอ่ะเอ้ยเราต้องไปจัดของอันนู้นเราต้องเตรียมอันนี้เราก็จะต้องล้างอันนี้เราต้องไปหยิบอันนู้นอะไรคือกว่าจะมาได้ลงมือทำตุ๊บแบบอะไรอย่างเงี้ยคือ มันหลายมือหลายไม้ภายในเวลาเดียวกันซึ่งแบบ <laughs> จริงๆแล้วมันยากนะแล้วเราต้องทำโฆษณาเองด้วยเราต้องแบบ คอยเขียนแจ้งลูกค้าว่าวันนี้มีอะไรแล้วคิดเมนูอาหารเองแจ้งลูกค้าแล้วก็ขายเองทำเองผลิตเองคือแบบ มัน everything jingle bell ภายในหนึ่งคนเนี่ยค่ะ มันยาก Jasmin ก็เลยขายแค่หนึ่งเมนูค่ะแต่เราจะมี finger food ด้วยควบคู่กันไปก็คือเราจะมี2 finger food ก็คือ ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะร้าน Jasmin ดังนะแล้วก็ เกี๊ยวซ่ากับติ่มซำเกี๊ยวซ่ากับติ่มซำคือถ้ามีเกี๊ยวซ่าก็จะไม่มีติ่มซำถ้ามีติ่มซำก็จะไม่มีเกี๊ยวซ่านะคะติ่มซำแปลว่าขนมจีบค่ะ คือเราจำกัดเมนูด้วยเพราะว่าร้านเรามันเล็กค่ะครัวมันเล็กมากนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะรถเนี่ยขนาดรถคัน Jasmin เนี่ยประมาณ 2.5 เมตรนะคะ แต่ครัวตรงที่ส่วนที่ใช้ได้งานจริงๆอ่ะตรงเนี้ย ตรงนี้ถึงตรงเนี้ยจริงๆแค่ 1.5 เองอ่ะ แล้ว ครัวมันเป็นอะไรสำคัญนะจริงๆแล้วถ้าให้เราซื้อใหม่คันเราจะรู้แล้วว่าเราควรจะเลือกครัวแบบไหน Jasmin อยากได้ อยากได้ ข้างหน้า วางสามารถวาง cooking ได้ด้วย แต่ก็คือด้านหน้าของ Jasmin อ่ะ มันสูงขึ้นมา เพราะว่ามันมีตู้เย็นค่ะ เขาก็เลยต่อเป็นเคาน์เตอร์สูงขึ้นมา เราก็เลยไม่มัน cooking ได้นะ แต่มันสูงไปเราต้องต่อขาอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ มันก็จะสูงไปกว่าคน ลูกค้าข้างล่างเงี้ย มันโดดๆไปอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยถนัดค่ะ ไอ้ตรงเนี้ยจริงๆแล้ว Jasmin ก็ชอบนะ มันสงบไม่วุ่นวายดี แล้ว มันตื่นเต้นดี ถ้าแบบสมมุติว่าคนมาเป็นกลุ่มอะไรเงี้ย เรา ไม่ทันตั้งตัว เราต้องพร้อมตลอดเวลา แต่คือช่วงเวลาออกหากินของผู้คนเนี่ย มันก็ จะเป็นเที่ยงถึงบ่าย เที่ยงถึงบ่าย บ่ายโมงครึ่งอะไรเงี้ย Jasmin ก็เปิด 11 โมงถึงบ่าย 2 ควบมาเงี้ย ก็ เตรียมพร้อมรับมือ ก็เราตั้งไว้แม็กซิมัมเที่ยงหนึ่งน่าจะ 20-30 ถ้าขาดเหลือก็เอาไปทบ มื้อต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ท้าทาย เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้น แล้วก็ ไม่ได้นัดหมายมาก่อน แล้วก็มันเหมือนเป็นการซ้อมมืออะไรเงี้ย ซ้อมการเข้ามาของลูกค้าอย่างจู่โจม <chuckles> เวลาปกติเราไปขายงานใช่ป่ะ ก็จะแบบ พอเที่ยงปุ๊บ คนก็จะมารุมรุมรุม เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวมีคนมา และการขายแบบเนี้ยนะ เล่าต่อ การขายแบบเนี้ยนะ คือคุณจะต้องทำโฆษณานะคะ แล้ว Jasmin ทำโฆษณายังไงรู้ไหมคะ Jasmin จะทำ flyer ค่ะ flyer คือใบปลิวนะคะ แจกค่ะ คือถ้าคุณอยู่กับที่ไม่ทำอะไรเลย จะไม่มีใครรู้เลยนะคะ ว่าคุณขายอะไร แล้ววันนี้มีอะไรกิน Jasmin คือ แล้วของ Jasmin ตามในพวก ของ Jasmin โฆษณาที่ได้ผลที่สุดอะคือ flyer คือแจกใบปลิว เพราะว่าเราจะเข้าถึงคนที่อาศัยอยู่แถวๆนี้ แล้วเราก็มีตัวตนอยู่ตรงนี้ เล่าต่อค่ะ เมื่อกี้มีคนมาขัดจังหวะไง ก็การเปิดอย่างนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ น่าตื่นเต้น เดี๋ยวนะ เมื่อกี้จะพูดอะไรแล้วลืม คือเวลาเราขายอะไรเงี้ย เราจะมีวันเปิดวันปิด แล้วตอนเนี้ยเริ่ม พอเราอยู่เป็นตัวเป็นตน สามารถจับเห็นตัวได้อยู่ตรงนี้นะคะ เข้าถึงได้ง่ายเงี้ย คนเขาเริ่มแบบ เริ่ม มาดูมาสนใจเราว่าเราเปิดปิดวันไหนอะไรเงี้ย ซึ่งตอนระยะแรกๆอะ Jasmin วันเปิดวันปิดอะ Jasmin ยังไม่มั่นใจว่าคือมันจะต้องปรับให้มันเข้ากับการทำงานของเราด้วย แล้วก็ชีวิตประจำวันเราด้วย ขั้นตอนระบบอะไร การ ทำงานทุกอย่างของเราอย่างเงี้ย แรกๆอ่ะเราเปลี่ยน <laughs> เดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนจน ตอนนี้ไม่เปลี่ยนแล้ว มั่นใจแล้ว <laughs> แต่ก็จริงๆก็อยากเปลี่ยนแต่ก็ คงไม่เปลี่ยนแล้วแหละ คงตามนั้นก็ตอนนี้นะคะก็เปิด 11 โมงถึงบ่าย 2แล้วก็รีบรีบรีบเก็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 บ ล้าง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 นอนงีบแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาลงมาอีก 5 โมงถึงทุ่มครึ่งก็เราจะเปิดช่วงเวลาอาหารอะไรเงี้ยก็คือ เวลาอาหารปุ๊บก็นึกถึง Jasmin ค่ะ เดี๋ยวมีคนมาอีกแล้วก็ คอนเซปต์การขายของ Jasmin นะคะถ้า Jasmin ขาย ที่ขายประจำ แบบนี้นะคะมันคนเขาไม่ได้มาทีเดียว พร้อมๆกันเราไม่ต้องเสิร์ฟอาหารแบบรวดเดียวแบบคนต่อคิวตักอย่างเดียวอย่างเงี้ยคือจะไม่ใช่คอนเซปต์นั้นเราจะทำสดใหม่ให้ทุกจานค่ะก็ มันเป็นการซ้อมมือไปด้วยนะคะเพื่อนๆซ้อมทำให้เร็วๆอะค่ะแล้ว บางทีมันแบบ คอนเซปต์เราอะนะมันเหมือนแบบ เราเหมือนทำให้เหมือนร้านอาหารเลยอะเราทำให้จานต่อจานเลยอะ แต่ถ้าไปขายตามแบบตาม งานอีเวนต์หรืองานประจำปีหรืองานต่างๆอะไรเงี้ยนะคะก็ จะเป็นการขายอีกคอนเซปต์หนึ่งอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเราต้อง มีอาหารเตรียมพร้อม เสิร์ฟอย่างเดียวตักอย่างเดียวหรือแบบ ปุ๊บปุ๊บเป็นเมนูที่แบบออกไวที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มดูเวลาค่ะเมื่อไหร่จะบ่าย 2นะ เราอยากกลับบ้านไปนอน ก็จะมาเล่านะคะ สรุปนะคะสรุปกันที่เราเปิดร้านแบบ มีทำเลที่ตั้งขายแน่นอนเนี่ย เป็นยังไงก็คือเราเปิดมา4อาทิตย์เราจะทำเมนู plan ไว้4อาทิตย์ใช่ไหมคะ3อาทิตย์แรกเสียงตอบรับดีมากปรากฏว่าอาทิตย์ที่4นะคะเกิดอุบัติเหตุก็คือ รถขายของอะค่ะ food trailer ของ Jasmin อะ ไอ ไฟอะมันช็อตเพราะว่าเราใช้ไฟเกินค่ะคือสายไฟอันนึงอะมันได้ มากสุดแค่10,000 วัตต์ Jasmin เสียบไปประมาณ 8,000 วัตต์อยู่ในอันเดียวกันอะซึ่งแบบมันพอมันทำอย่างนี้ทุกครั้งทุกครั้งทุก บ่อยๆเข้าอะ สายมันเริ่มไหม้ค่ะก็เลยต้อง คืออาทิตย์นั้นคือขายไม่ได้เลยคือไฟไม่มีนะคะ ก็ต้องขนของไปแล้วก็ขนของกลับอะค่ะแล้วก็ <laughs> สงสารลูกค้าอุตส่าห์ขับรถมาแบบตั้งใจอยากจะกินแล้วก็แบบอดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ อธิบายให้เขาฟังไป แล้วก็ บอกให้เขากลับมาใหม่นะเดี๋ยวเราจะเปิดแต่คือพออาทิตย์ต่อไป Jasmin ก็มีขาย ของ ที่ตลาดใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้ไปอีกตรงนั้น ก็เลยเป็นอีก2อาทิตย์อ่ะก็คือถึงจะได้ไปเปิดขายตรงนั้นซึ่งแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> มันเหมือนหยุดไปนานปะ แต่ก็คือตรงเนี้ย Jasmin ยังคือ ลูกค้าต้อง follow เราด้วยเพราะว่าเราเป็น food trailer เราไม่ได้เป็น restaurant ที่แบบ มีถิ่นตั้งถาวรใช่ปะเราสามารถขับเคลื่อนที่ได้ตรงเนี้ย Jasmin พยายามจะบอกลูกค้านะคะให้ติดตามเราด้วยให้พอสมมติว่าอาทิตย์หน้าเรารู้ปุ๊บมีขายตลาดนัดนะมีขายงานประจำปีหรือมีงานอะไรจองมาอะไรเงี้ย Jasmin จะบอกอาทิตย์หน้าปิดนะอาทิตย์ต่อไปเปิดอะไรเงี้ยคือเราจะอย่างนี้เราจะบอกเขา ก็เลยพออาทิตย์ถัดมาที่เปิดที่หยุดไป2อาทิตย์พอเปิดมาเนี่ยที่ถ่ายวิดีโอนะคะ คือเปิดมาคือแบบเป็นเมนูข้าวผัดซึ่งแบบมีหลายคนนะชอบข้าวผัดอะแต่แบบโอ้ ขายไม่ได้ขายแบบขายได้แต่แบบน้อยมากๆซึ่งแบบมันไม่คุ้มคือมันติดลบแล้วก็ความเหนื่อยมันยิ่งทำให้แบบ ติดลบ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 แบบแล้วก็กำลังใจมันหายอะไรเงี้ยเข้าใจปะก็ อาทิตย์ต่อไปนะคะอาทิตย์หน้านี่ Jasmin ก็ มีขายงานประจำปีอีก2อาทิตย์ติดอะไรเงี้ยคือเราก็จะตัดตรงนั้นไปเลยของ Jasmin คือ จะขายตรงไหนคือจะเน้นเอาตรงนั้นไปเลยแล้วก็ คือจะไม่จับปลาสองมือ แล้วก็ พอหมดงานประจำปีปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลุยตรงนั้นใหม่ก็จะแบบ ลุยแบบรัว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 รวดรวดเดียวกันแบบ ไม่มีหยุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ Jasmin ก็ทำโบชัวใหม่ด้วยก็ flyer ก็ตั้งใจจะแจกลูกค้านะคะแล้วก็เนี่ยเห็นป่ะมันมี QR code สามารถเข้าไป ดูเมนูได้ก็ตอน เบื้องหลังแล้วก็กำลังเร่งคิดแล้วก็ทำเมนูอยู่แล้วก็ จะทำแบบออกแบบเมนูแล้วก็เขียน เมนูให้มัน ดึงดูดให้ลูกค้าอยากกินและอยากซื้อค่ะก็คือถ้าใครเข้ามาเห็นอะไรเงี้ยเข้ามาดูก็ เขา ก็หวังว่าคือเราจะ expect มากว่าเขาต้องมาอะไรเงี้ยคือเราจะตั้งใจมาก Jasmin จะทำ professional มากไอ้พวกโฆษณาพวกนี้นะคะเพราะว่าทำแล้วมันได้ผลแล้วเราทำสวยด้วยแล้วก็ แล้วเดี๋ยว Jasmin ก็จะต้องไปแจกค่ะก็กะว่างานประจำปีนี้ก็จะเริ่มแจกนะคะแล้วเมนูในเว็บไซต์ก็ใกล้เสร็จแล้วแต่ เหลือรูปอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ กะจะให้เสร็จทันก็ จะบอกเพื่อนๆว่าการเป็น งานอาชีพอิสระอันนี้นะคะ ถ้าไม่เก่งจริง อย่าสตาร์ทอย่าคิดทำค่ะ <laughs> คือเพราะว่ามันยากมาก แล้วมันต้องใช้เงินลงทุนเยอะมาก แล้วคุณจะต้องมีความตั้งใจอย่างเดียวมันไม่พอใจรักอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีเงิน support ด้วย แล้ว ทุกอย่าง ขี้หมูขี้หมาเราก็จะต้องซื้อเองทุกอย่างแล้วมันจะแบบต้องซื้อ non stop อะไรเงี้ยซึ่งแบบการควบคุมต้นทุนน่ะมันเป็นอะไรที่แบบยากมากซึ่ง Jasmin ก็พยายามจะแบบ ระงับยั้งชั่งใจอยู่ ก็น่าค่ะก็แต่ Jasmin ตั้งใจไว้ว่านะคะไอ้ตรงที่ Jasmin ขายตรงที่ประจำตรงเนี้ยที่ไปเปิดตั้งขายประจำตรงเนี้ย Jasmin กะว่าจะขายจนถึงสิ้นปีแล้วก็ดูผลการประกอบการดู feedback ลูกค้าว่า เขาเป็นยังไงเขา ติดเราไหมเขามาเราขายได้ดีไหมอะไรเงี้ยค่ะถ้าจนถึงสิ้นปีแล้ว พิจารณาแล้วไม่คุ้มอะไรเงี้ยก็คืออาจจะเลิกอะค่ะก็อาจจะหาที่ใหม่อะไรเงี้ยเพราะว่าที่ตรงนี้ Jasmin ก็เช่าเขานะคะซึ่งแบบ เหมือนกับว่าตอนเราไปติดต่ออะ เขาเห็นเราบ้องแบว <laughs> เขาโอเอออกับเราถูกพอสามีมา เขาคงนึกว่าสามี จ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้ว Jasmin จ่ายเองทุกอย่างนะคะทุก สากกระเบือยันเรือรบ Jasmin จ่ายเองทุกอย่างซึ่งแบบแต่เวลาคนฝรั่งเขาเห็น เรามีสามี support เนี้ยเขาจะนึกว่าสามี support เรื่องเงินด้วยจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะสามีไปติดต่อนะเพราะว่าเขาพูดภาษาเดียวกันแล้วแบบมันเหมือนแบบโต้ตอบโต้แย้งเขารู้กฎรู้กติกาอะไรมากกว่าเราใช่ป่ะเราก็ปล่อยให้เขาติดต่อกันพอปรากฏว่าสามีไปติดต่อปุ๊บ จาก <laughs> นิดหน่อยกลายเป็น ก็ประมาณ 10% ของยอดขายอะไรประมาณเนี้ยค่าเช่านะคะก็ ถ้าวันไหนขายไม่ได้ก็นั่นแหละ 10% นั้นก็คือติดลบไปอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ค่าวัตถุดิบค่าอะไรอีกก็เนี่ยค่ะก็ อยากจะบอกเพื่อนๆอยากจะเตือนเพื่อนๆนะคะทำอาชีพขายของนะคะสามารถ ทำง่ายขายอาหารอันเนี้ยทำง่ายแต่ให้ ขายดีแล้วอยู่รอด ตลอดรอดฝั่งนะคะ ยากค่ะ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวคิดแนวทางอะไรให้เพื่อนๆบางคนนะคะก็ยังไงก็ <laughs> ดูด้วยความบันเทิงอย่าซีเรียสมากนะคะก็ยังไงก็ ช่วยเป็นลุ้นเป็นกำลังใจ ขายวันขายของให้ Jasmin ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ